ผมผมให้มากไม่ได้ว่าผมพูดเดี๋ยว
ในเรื่องของความสัมพันธ์
ไม่ใช่ล่ามที่
ในเรื่องของ
รองเซลล์
เอาในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า
ก็เนี่ยคือว่าป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเรื่องเหตุเรื่องเหตุการณ์ขึ้นขึ้นต่อไป คือเพื่อว่าให้เรา รู้เข้าใจกัน สารกันให้ดี เป็นมิตรอันดีต่อกัน
ทั้งทั้งทั้งผบของของไทยกับผบของ
ครับทั้งสองฝ่ายเลย ครับ
ได้ได้จะมีการคุยอะไรกันไหม
ก็ท่านมาคุยกันผมไม่รู้เนี่ยครับคือคือการประชุมมันคือมาคุยกันอย่างนี้คือเราป้องกันไว้ว่าไม่ให้มีเกิดเรื่องเกิดขึ้นต่อ
แล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ก็ผมไม่ไม่รู้ว่าไม่ทราบ
เชิญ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  ต่อไว้คือว่า
ตีเออตี
ประสานมือกันประสานงานกันให้มันดีขึ้นแล้วต่อไปเราไม่ให้มีไอ้กรณีที่ เอ่อเข้าใจกันผิดเนี่ยเกิดขึ้นต่ออีก
ข้อเรียกร้องที่ฝั่งฝั่งจังหวัดตราดโดยเฉพาะเรื่องความเสียหายกับเรื่อง ความเข้าใจผิดนี่ยังไงครับ
នេះដូចអត់ឃើញទាមទារខ្ញុំផងប្រាប់គាត់ថាអត់ឃើញអត់មានទាមទារ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีพูดอะไร ครับ
แล้วแล้วสิ่งที่ได้ได้เจรจากันหมายความว่าความร่วมมือในเรื่องของการทำงานต่อไป
คือต่อไปเนี่ยเราต้องเอ่อ มีการไม่ให้มีการเกิดอะไรเกิดขึ้น ขอแค่นี้ครับมี
ว่าท่านท่านวันนี้ครับกับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยทางฝั่งกัมพูชากับฝั่งไทยเนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์อะไร
โอ้ល្អល្អ
ดีดีดีครับดีดีขึ้น
เรื่องเรื่องอื่นที่เราจะได้มีการเจรจากันพูดคุยกัน นอกเหนือจาก
អត់ទេនិយាយទៅល្អល្អថាសាមគ្គី
ประสานงานกันดีไม่มีไม่มีอะไร
เขาบอกว่าที่ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเรื่องความเข้าใจผิดเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเรื่องความเข้าใจผิดยังไงบ้าง
អានឹងសួរសួរបងទុយសួរបងទុយ
การการตา
អត់អីទេអត់អីយើងកែខៃនេះហើយ
ไม่มีอะไรคือ
โอเคโอเคขอบคุณท่านมากครับ
บอล
ทำไมถึงไม่มีการพูดคุยถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ทำไม
ចង់សួរថាម៉េចអត់និយាយអារឿងទាស់គ្នាឡើងកើតហើយ
អានោះវាវាហួសពេលនិយាយហើយ
มันมันเลยแล้วก็ไม่พูดนะ
เลยไปแล้วแต่ที่คุยเมื่อกี้นะ
เรื่องเลยเรื่องเลยว่าเอาไว้
ហើយអឺនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងចុះ។